หากพูดถึงตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ตอนนี้ก็ต้องยกให้จีนและสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ยุโรปเนี่ยก็ตามมาติดๆ แต่ถ้าถามว่าญี่ปุ่นล่ะ อยู่ตรงไหน ทำไมที่ผ่านมาญี่ปุ่นถึงขยับตัวช้าในวงการนี้ ในอนาคตเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นแนวหน้าของรถยนต์ไฟฟ้าได้หรือเปล่า พัฒน์ ภาณุนันท์หยิบข่าวธุรกิจจาก TODAY Bizview มาเล่าให้ฟังค่ะ พูดถึงรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องนึกถึงรถยนต์น้ำมันหรือว่ารถยนต์ไฮบริดค่ะ ซึ่งเขาก็เป็น product ที่ขึ้นชื่อของค่ายญี่ปุ่นเขาอยู่แล้ว อุตสาหกรรมรถยนต์ในญี่ปุ่นเป็นภาคเศรษฐกิจหลัก เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงประเทศด้วยมูลค่ามหาศาล เป็นแหล่งงานให้กับคนญี่ปุ่นหลายล้านชีวิต แต่พอรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามา คนเริ่มให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาด ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเติบโตอย่างรวดเร็ว ก็มีค่ายรถยนต์เกิดใหม่มากมายรวมถึงค่ายรถยนต์เจ้าเดิมเนี่ยหลายบริษัทก็เปลี่ยนผ่านไปผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ตั้ง mission กันจริงจังเลยว่าจะเลิกผลิตรถยนต์น้ำมันภายในไม่กี่ปีต่อจากนี้ ยกตัวอย่างประเทศจีน รัฐบาลจีนเนี่ยสนับสนุนเต็มที่เลยนะคะ ก็ทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจีนเติบโตเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ช่วงปลายปีที่แล้วจีนมีบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้ากว่า 200 ราย โดยบริษัทเกิดใหม่เนี่ยมีมากถึง 150 รายในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาค่ะ ปี 2021 จีนมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าสูงถึง 3,200,000 คัน โดยส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าไปทั่วโลก แต่พอเราตัดภาพมาดูฝั่งของญี่ปุ่น ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าแบบ BEV เนี่ยมีเพียงแค่ 20,000 คันเท่านั้น การพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้โดดเด่นมาก แต่เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป คำถามสำคัญตามมาก็คือทำไมประเทศญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำเป็นแนวหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์มาโดยตลอดเนี่ยถึงขยับตัวช้าถึงเอาจริงเอาจังกับรถยนต์ไฟฟ้าช้ากว่าเพื่อน แม้ว่าตอนนี้จะเริ่มแล้ว แต่ก็ยังต้องเร่งเครื่องตามอีกเยอะเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลัง คนญี่ปุ่นยังใช้รถยนต์ไฟฟ้าไม่มากนักค่ะ มีผลการสำรวจหนึ่งบอกเอาไว้ว่าผู้ใช้รถยนต์ในเมืองโตเกียว ใช้รถยนต์น้ำมันมากถึง 72% รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นรถยนต์ไฮบริด 17% ส่วนรถยนต์ไฟฟ้ามีเพียงแค่ 1% สาเหตุแรกเลยก็เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าในญี่ปุ่นราคายังสูง ผลสำรวจบอกอีกว่ากลุ่มเป้าหมายกว่า 60% ต้องการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน 1-2 ล้านเยน แต่รถยนต์ไฟฟ้าที่ขายส่วนใหญ่เนี่ยมีราคาประมาณ 4 ล้านเยน แม้ว่าจะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแล้ว แต่ว่ารุ่นที่ราคาต่ำลงมามันก็มีให้เลือกไม่เยอะ 2 ก็คือความพร้อมของสถานีชาร์จ ญี่ปุ่นมีประชากรหนาแน่น ดังนั้นการจะไปติดตั้งแท่นชาร์จส่วนตัวในพื้นที่พักอาศัยเนี่ยก็ทำได้ยาก ก็เลยต้องใช้สถานีชาร์จสาธารณะ ซึ่งก็ยังมีไม่มากพอ และก็ต้องใช้เวลาชาร์จนาน และ 3 เหตุผลสำคัญมากที่สุดเลย ที่ผ่านมาค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นยังมีส่วนร่วมในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไม่มากพอแม้รัฐบาลญี่ปุ่นตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน เน้นลงทุนในกลุ่มพลังงานสีเขียว แต่ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการที่รัฐบาลญี่ปุ่นผลักดันนโยบายนี้ฝ่ายเดียว มันอาจจะไม่ได้ผลมากเท่าไหร่ เพราะว่าผู้ที่มีบทบาทมากในอุตสาหกรรมนี้ก็คือภาคเอกชน พวกค่ายรถยนต์ต่างๆ ซึ่งเป็นกลุ่มที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศ ถ้าเขาไม่เอาด้วยเนี่ยก็คงจะดันได้ยากบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นบางรายนะคะ เขาก็เชื่อมั่นในรถยนต์ไฮบริด รถยนต์พลังงานไฮโดรเจน มากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าถามถึงเรื่องลดมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ถ้าเกิดจะไปหยุดผลิตรถยนต์สันดาปหรือว่ารถยนต์น้ำมันไปเลยเนี่ยเปลี่ยนไปผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามันก็จะกระทบหนักหลายด้านเลยค่ะ เพราะอะไรอย่างแรกเลยก็คือมีเทคโนโลยีหรือว่ามีเครื่องจักรที่บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ลงทุนไปเยอะลงทุนไปนานแล้วหลายปี ถ้าจะไปเปลี่ยนอันนี้กระทบแน่นอน 2 ก็คือมันยังส่งผลต่อบริษัทซัพพลายเออร์เป็นจำนวนมากในสายพานการผลิตรถยนต์น้ำมันด้วยค่ะ ย้อนรอยไปในปี 2020 อากิโกะ โตโยดะประธานโตโยต้ามอเตอร์เคยออกมาบอกว่าการที่รัฐสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าเร็วเกินไปนั้นมันไม่เป็นผลดี เพราะว่ามันจะไปกระทบต่อรถยนต์สันดาปซึ่งเป็นภาคเศรษฐกิจส่งออกสำคัญของญี่ปุ่น ก็จะทำให้คนต้องตกงานมากกว่า 5 ล้านคน และกำลังการผลิตก็ลดลงด้วย แม้ว่าตอนแรกๆนะคะค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยจะยังไม่ค่อยตอบรับกับรถยนต์ไฟฟ้าสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ หลายๆบริษัทก็หันมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าออกมาขายมากขึ้น อย่างโตโยต้านี่เห็นได้ชัดเลย จากเดิมบอกว่าไม่เห็นด้วย แต่พอมาปลายปีที่แล้วกลับบอกว่าเป็นช่วงเวลาเหมาะสมละ ก็เลยจัดแถลงข่าวบอกจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 30 รุ่นภายในปี 2030 และทุ่มงบพัฒนาแบตเตอรี่ไฟฟ้า หรือทางฝั่งของ Honda Motor ก็เดินหน้าแผนไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าล้วนเหมือนกันค่ะ โดยจะลดกำลังผลิตรถยนต์น้ำมันในประเทศ 40% จากยอดผลิตสูงสุดในปี 2002 โดยได้ปิดโรงงานแม่ในไซยามะ และตั้งเป้าหยุดผลิตรถยนต์น้ำมันทั้งหมดภายในปี 2040 ส่วนทางนิสสันที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นบริษัทญี่ปุ่นแรกๆที่เอาจริงเอาจังกับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขายนะคะ แต่เน้นไปที่ตลาดต่างประเทศมากกว่าในญี่ปุ่น อย่างเช่นรุ่นนิสสันลีฟขายดีมากในตลาดอเมริกาแล้วก็ยุโรปค่ะ ซึ่งต่อจากนี้ก็จะลุยเปิดตัวรุ่นใหม่เพิ่มต่อไป ส่วนทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้สนับสนุนให้คนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเช่นกัน ผ่านนโยบายให้เงินสนับสนุนแพ็กเกจ มีมาตรการลดหย่อนภาษี แล้วก็วางแผนสร้างสถานีชาร์จเพิ่ม ขยายเป็น 150,000 แห่งภายในปี 2030 ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับจำนวนปั๊มน้ำมันเลยทีเดียว นอกจากนี้จะผลักดันให้ภาคเอกชนนะคะ เข้ามาร่วมลงทุนในรถยนต์ไฟฟ้า ให้เงินทุนจูงใจด้านภาษี ลดราคาแบตเตอรี่ให้ถูกลงด้วยเพื่อที่ราคารถยนต์ไฟฟ้าจะได้ถูกลงตามค่ะ ศึกรถยนต์ไฟฟ้าครั้งนี้ญี่ปุ่นอาจจะเริ่มช้าหน่อย แต่ตอนนี้ก็ส่งสัญญาณแล้วว่าเริ่มแล้วเอาจริงแล้วนะ ดังนั้นการที่จะก้าวไปเป็นแนวหน้าของวงการนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าจะต้องไปแข่งกับเจ้าใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเทสลาหรือว่าอีกหลายๆบริษัทในจีน อย่างจีนเนี่ยได้เปรียบมากเพราะต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ ชิป แล้วก็มอเตอร์รถยนต์รวมถึงเงินเดือนจ้างบุคลากรมันไม่ได้แพง ถึงขั้นว่าบริษัทรถยนต์อเมริกาก็ได้ขยับขยายมาตั้งโรงงานในจีน ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอยากจะลดต้นทุน แต่สำหรับค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นก็ถือว่ามีศักยภาพสูงเหมือนกัน มีความสามารถในการแข่งขัน โจทย์ก็คือว่าจะพัฒนาเทคโนโลยีและพัฒนาแบตเตอรี่เนี่ยให้มีประสิทธิภาพอึดทนและราคาถูกได้อย่างไร เพื่อที่จะแข่งขันในตลาดนี้ให้ได้ ญี่ปุ่นถึงแม้ว่าจะเริ่มช้าหน่อย แต่ถ้ามาชัวร์แล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ แม้ว่าจะมีคู่แข่งเยอะ ส่วนในอนาคตเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้หรือไม่นั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้